คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าปัญหาเรื่องของกลิ่นปากเองเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนมองข้ามเวลาที่เราไปพูดคุยกลิ่นปากถ้าเรามีเนี่ยแหละจะทำจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในการที่จะพูดคุยนะครับใครที่ไม่มีกลิ่นปากอาจจะได้เจรจาได้ดีขึ้น หรือมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานี้และวิธีทางแก้เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปากกันดีกว่านะครับกับดรมงคลศิลป์บุญเย็นประธานมูลนิธิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับกลิ่นปากหลายคนไม่เคยสนใจเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีกลิ่นปาก จริง ๆ แล้วมันเป็นปัญหายังไงบ้างครับ
กลิ่นนะฮะ กลิ่นเนี่ย ถ้าเป็นกลิ่นหอมไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ครับ
แต่กลิ่นส่วนใหญ่มันเป็นกลิ่นเหม็น
อ
อืมื
ม
อย่างว่าข้าวบูดก็เหม็น
ใช่ครับ
ค่ะ
หญ้าเน่าก็เหม็น
ของเสียก็
ค่ะ
กลิ่นศพ
เหม็น
กลิ่นซากปลากลิ่นอะไรก็เหม็นหมด
ครับ
อืม
มันเกิดจากแบคทีเรีย
อ๋อ
อืม
คืออาจารย์จะบอกว่าสาเหตุของกลิ่นปากเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากแบคทีเรียที่เกิดในช่องปากของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลิ่นทุกอย่างเนี่ยเกิดจากแบคทีเรีย
อืม
อืม
ยกเว้นกลิ่นดอกไม้เนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
เกิดโดยกลิ่นของมันเอง
โดยธรรมชาติใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
มันหอม แต่กลิ่นแบคทีเรียนี่ส่วนใหญ่จะเหม็น
อ
แต่ว่าพอืเวลาถ้าเรามีเริ่มเริ่มมีกลิ่นปากมันเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรต่อมาไหมฮะ
ม
ปากเหม็นก็เพราะว่าอาหารมันตกค้างในปาก
อ
ครับ
แล้วแบคืทีเรียเนี่ย
ม ค่ะ
มันไปย่อยไปกินไปทำอะไรที่มันเป็นอาหารของมัน
ค่ะ
มันก็จะส่งของเหม็นออกมา
อ๋
อืม
ในคลองอย่างเงี้ย
อ ค่ะ
คลองเหม็นก็เพราะมีแบคทีเรีย
เยอะ
อ่า
เยอะมันไปย่อยอะไรในคลอง
ครับ
ค่ะ
ในปากเราเนี่ยมันมีเศษอาหารเยอะ เพราะคุณใช้ปากตลอดเวลาในการกินในการอม
การ
อ
ในการ
พูด
ื
ทำสารพัดเนี่ย
ม
ครับ
แล้วมันมีน้ำมีอากาศ
อืม
มันครบ มันมีอาหารน้ำอากาศมันก็เจริญ
อยู่ในนั้นเลย
เออ
เติบโตอยู่ในปากเราใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็ย่อยเศษอาหาร
ค่ะ
ครับ
ก็ส่งกลิ่นออกมา
โอ้โฮ
นอกจากนั้นบางคนในกระเพาะมีข้าวมีอาหารตกค้าง
ค่ะ
แบคทีเรียก็ย่อยแล้วมันก็ส่งกลิ่นออกมาอีก
แล้วบางบางคนไม่ค่อยถ่ายท้องนะคะอาจารย์เกี่ยวไหมพวกท้องผูกต่างๆแล้วก็มีอาหารตกค้าง
ไม่ค่อยถ่ายสักเท่าไร
อ่าอะไรพวกนี้มันจะทำให้กลิ่นปากเกิดขึ้นไหมคะ
ครับ เกิดสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าไอ้ epiglottis หรือว่าลูกกระเดือกนี่มันไม่ปิด
อ๋อ ค่ะ อ๋
พอมันไม่ปิดมันก็
อ๋อ
อ
มีช่องออกมา
ก็ส่งกลิ่น
ค่ะ
ก็ส่งกลิ่นออกมา
ออกมาทางปากอีกเหมือนกัน อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องของกลิ่น
โอ้โห
ครับ
ปาก และพอเวลาที่เรามีกลิ่นปากหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าสุขภาพฟันไม่ค่อยดีแน่ๆเลยฟันพงฟันผุอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนน่ะพยายามรักษาสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
อนามัยในปาก เพื่อที่จะให้ปากสะอาดไม่มีกลิ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แปรงฟันนะ
ครับ
สมัยโบราณนี้ไม่มีแปรงไม่มีฟันก็อมเกลือบ้าง
แปรงกับอะไรคะอ่า
อื ม
แล้วก็กินหมากบ้างเออ
เอากานพลูมาขัดงี้
อ่า
มันมันช่วยไม่หมด
ครับ
แต่สมัยใหม่เนี่ยมันเจริญขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้แปรงฟัน
ค่ะ
ไหมขัดฟัน
ครับ
ลดแบคทีเรียลดเศษอาหารในปากครับ
แต่อาจารย์ขา มันก็พูดกันตรงๆนะคะ ทุกคนก็สอนหมดเลยว่าอ่ะแปรงฟันเช้าเย็น
ครับ
อืม
อ่านะคะ ก่อนนอนหลังอาหารมีไหมขัดฟันเข้าไปด้วย ก็คือสารพัดทุกอย่าง ถ้าไม่ได้แปรงก็ต้องบ้วนปากหลังรับประทานอาหาร แต่ทำไมกลิ่นปากมันยังคงเหม็นอยู่ล่ะคะอาจารย์คะ
แสดงว่ามันมีเศษอาหารเหลืออยู่
อ๋อ
มีแบคทีเรียเยอะ มันก็เลยย่อยต่อ
คืออาจารย์จะบอกว่าแค่แปรงฟันอย่างเดียว
มันก็
ไม่พอ
มัน
แปรงฟันนั้นไม่ทำให้ปากสะอาด
ครับ
อ
เท่าที่ควรนะ
ื
อืม
เท่าที่เราต้องการ
ม ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องมีกรรมวิธีในการลดแบคทีเรียให้มากที่สุด
ค่ะ
ครับผม
การลดแบคทีเรียให้มากที่สุดเริ่มต้นมาจากที่ใช้น้ำยาบ้วนปากกลั้วปากหลังแปรงฟัน
ค่ะ
อืม
แต่น้ำยาที่ใช้กลั้วปากหรือว่าลดแบคทีเรียเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้สารเคมีที่เป็น antiseptic หรือตัวยาฆ่าเชื้อที่อ่อนๆ
อื
ใช้แรง
อ๋อ
ม
ไม่ได้เดี๋ยวพังหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวแสบปากอีก
โอ้ขนาดอ่อนๆยังแสบเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ยังแสบร้อนนะบางทีอ่ะ
ทุกทุกบริษัทที่ผลิตน้ำยาบ้วนปากนี้
ค่ะ
ครับ
พยายามที่จะลดแบคทีเรียให้มากที่สุดก็คือพวกสเตปโตคอคคัสบาซิลลัสหรืออะไรพวกนี้นะ
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นตัวที่มันไปชุมนุมอยู่ในปาก
อ
อื
ม
แล้วจากปากนี่เนาะมันส่งไปที่คอมันก็คันคอไอแคกๆอ่ะ
ืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ส่งไปที่โพรงจมูกก็มี
จมูก
อ๋อ
น้ำมูกออก
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือจุดเริ่ม
คือ
คือมันมาจากช่องปากแบคทีเรียของ
ต้น
ช่องปากจะเป็นศูนย์ศูนย์กลางแบคทีเรียที่จะส่งไปทั่ว
เรา
ก็คือเข้าสู่ร่างกายนี่แหละ
ร่างกาย
คือช่องทางของปากนั่นเอง
ใช่
อ๋
อ่า
เพราะฉะนั้นคือเป็นจุดรวบรวมเลย
อ
แล้วเวลาที่เราใช้อย่าง
อ่า
Inter Clean ตัวนี้เองครับ มันแตกต่างจากน้ำยาบ้วนปากชนิดอื่นๆยังไงครับอาจารย์
Inter Clean เป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร
ครับ
ที่ผลิตจากสมุนไพรล้วนๆเลยทุกตัวเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็มีพวกกานพลูมะ
ค่ะ
พิกุลและก็
สะระแหน่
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 ค่ะ
ครับ
พวกเหล่านี้เป็นสารที่ธรรมชาติผลิตขึ้นมา
ครับผม
แล้วโดยเฉพาะน้ำไอกานพลูเนี่ยมีคุณภาพช่วยลดแบคทีเรียในปากได้ดีเป็นเลิศเลย
อืม
อืม แล้วที่สำคัญคือธรรมชาติด้วย
มันเป็นมาจากธรรมชาติคนโบราณโบราณคนสมัยเก่าเนี่ยจะ
ค่ะ
ครับ
อมไอกานพลู
การพลู
อ่า
เคี้ยวกานพลูเพื่อที่จะลดกลิ่นปากลดแบคทีเรีย
อ๋อ
แต่เรานำมาผลิตให้เป็นเป็น
น้ำยาบ้วนปากใช้งานง่ายๆขึ้น
น้ำยาบ้วนปากที่ใช้ได้ง่ายและก็มีประสิทธิภาพสูงไง
อืม แล้วเข้มข้นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าใครได้สัมผัสนะคะจะบอกว่าเป็นสิ่งที่มีคนซื้อซ้ำคือซื้อครั้งเดียวเนี่ยมันไม่เป็นการเหมือนกับ
ครับผม
<tsk> การันตีว่าของเราดีแต่การซื้อซ้ำนี่สิมันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าโอ้โหของของเขาเนี่ยมีคุณภาพจริงๆมันถึงได้มีการยอดซื้อซ้ำมาตลอดตลอดนะคะ
ครับ คุณภาพดีจริง ใช่
คุณภาพมันช่วยให้คนใช้เนี่ยรู้สึกว่ามัน
มันดีจริง
มันดีจริงๆ
อ่ะ
อืม
เทียบกับไปน้ำยาบ้วนปากชนิดอื่นไม่ได้เลย
ครับ
อืม
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามีภาพวิธีก่อนใช้มาให้ดูด้วยแล้วก็หลังใช้เป็นยังไง
ค่ะ
เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลย
ค่ะ
เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเป็นสัตว์เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ
อืม
และมีฤทธิ์ในการที่จะดึงสิ่งสกปรกออกจากซอกลึกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ คือ เราผลิตให้มันมีอานุภาพหรือมี
ครับ
ค่ะ
พลังในการดูด ดูดเศษอาหารด้วยดูดแบคทีเรียออกจากซอกฟันได้ครับ
อืม ครับผมโอเคนี่คือภาพของก่อนใช้จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูหลังใช้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงประสิทธิภาพของ
อืม ค่ะ
Inter Clean ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนี่เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะอ่าเนี่ยแหละ มันเหมือนไปดูดมันออกมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่คนที่มีความรู้สึกไวเนี่ยเขาจะบอกอุ้ยมันดูดมาจากซอกได้เว้ย
ค่ะ อ
ครับ
เอ่อเขาพูดออกมาเลย
าค่ะ อาจารย์คะตัวนี้เนี่ยนะคะที่ที่ที่ทราบมาเนี่ยจริงหรือเปล่าคะที่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาใช้เขาบอกเขาปวดฟันพอปวดฟันขึ้นมาทานยาแก้ปวดอะไรแล้วก็ไม่ไม่หายมันทรมานมากแต่ถ้าสมมุติว่าทานตัวเนี้ยอมเข้าไปนั้น
อืม
อม
มันช่วยทุเลาเลย
ครับในกรณีปวดฟันเพราะว่ามันเกิดการ อักเสบแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียมีเศษอาหารอยู่ในซอกที่ลึกมาก
ครับ กัดกร่อน ครับ
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้ปวดฟัน
อืม
แล้วมันไม่เลือกเวลา
ค่ะ
เขาไปปวดเวลาตีสอง
ชอบปวดดึกๆอ่ะ <laughs> นั่นแหละสิคะ
กว่าจะหารถไปที่ถ้าบ้านอยู่ไกลโรงพยาบาลหรือว่าหาหมอลำบากอยู่นะ
โอ้ คือ
ค่ะ
ทรมานมาก
ทรมานแต่ถ้า
คือใครไม่ปวดไม่รู้อะ
ถ้าใช้ตัวนี้อมเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้ตัวนี้อมไม่ต้องใช้ยาเลยมันจะบรรเทาอาการปวดได้รวดเร็วมาก
แค่อมไว้คือกลั้วปากเนี่ยสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
ครับ
อืม
นะครับ
ในกรณีปวดฟันนะ
นะคะ
มากกว่า
ต้องอมประมาณห้านาทีนี่
อมไปเลยอมยาวๆ
อ่ะยิ่งนานยิ่งดียิ่งนานยิ่งดี
ครับ มันจะระงับหรือบรรเทาอาการปวดได้ดีกว่ายาพาราอีก
อันนี้
นี
หลายสิบ่เท่า
ต้องลองด้วยตัวคุณเองนะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษสองแถมหนึ่งนะคะในราคาเพียงเจ็ดร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมค่ะปกติราคาขวดละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้คุณผู้ชมได้ไปเลยเจ็ดร้อยบาทสามขวดราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เห็นว่ารับสายกันกระหน่ำเลยทีเดียวอาจจะแบบว่าผิดพลาดไปบ้างคือรับไม่ทันติดสายอยู่บ้างยังไงสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ไว้เลยรับรองว่าไม่พลาดนะคะ
สั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับย้ำโปรโมชั่นนะครับซื้อสองขวดแถมฟรีอีกหนึ่งขวดนะครับปกติแล้วราคาหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้จัดไปให้เลยสามขวดในราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามารถที่จะสั่งจองกันได้สแกน
ใช่แล้วนะคะ ใช่
คิว อาร์ Code ไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็สั่งจองกันไว้เยอะๆเลย
ขวดหนึ่งใช้ได้นานๆแล้วก็แนะนำจริงๆสำหรับตอนนี้ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ผู้สูงอายุมีปัญหาทุกคน
อาจารย์ มีปัญหาทุกคนฟันจะอยู่ทนทานกับเรา
อืม
ใช่
ไปใส่ฟันปลอมมันไม่มีความสุขเนอะทานอะไร
ฟันปลอมจะทานไม่อร่อย
ไม่อร่อยฟัน
อืม
เพราะ
ของเราดีๆเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
ทานไม่อร่อยก็ทานได้ไม่เยอะ
นะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะค
ครับผม ขอบมากขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ะ